สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้มาหาใครคะ มาหาย่าอะไร กล้องมานี่เลยค่ะ มาใกล้เลยค่ะพี่น้ำอ้อย วันนี้มาหาย่าจันเหรอคะ ย่าทวดเหรอคะ ย่าทวดกินข้าวยังถามสิย่าทวดกินข้าวยัง
ข้าวยาว
กินข้าวยังคะ กินไปแม่
อืม นี่แล้ว
อิ่มแล้ว ย่าทวดขอให้ย่าทวดสุขภาพแข็งแรงอ่ะพูดสิ
เขาก็พ่อแก่แน่
อายุยืนยืน อ่ะพูดสิ อายุ
ยินด
ยืนยืนปังปังไหมพูดเหมือนเมื่อเช้าสิ
ี ปังปังนะ
ปังปังนะ
ฟังเนี่ยเป็นดาราได้เลยจ้ะ
ปังปังนะขนมปังปังปังแปลว่าอะไรขนมปังเหรอ
ขนมปัง
โอเค
ก่อนนะ
อ่ะฮาลี
กอดพีช
ฮาลีมุมหมูฮาลีมุมหมู โอ้ย มาอวยพรวันปีใหม่เลยค่ะ วันนี้วันที่หนึ่งมาวันที่หนึ่งแล้วเนี่ย ไหว้ไหมมาไหว้มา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 ไหว้กับพ่อมา ชุดจ้าตัวนี้นะอันหนึ่งก่อนสามครั้ง
นั่งลงหน่อย
อ่ะนะ หนึ่งสองช่ำ
กล้องก็ปูไปแล้ว
ช่ำ
เก็บภาพ
ช่ำ โอ้โห
แต่ว่าไม่อยากซ้ำกันกับพี่บิ๊กเนี่ย
วันนี้มาอุดรเหรอคะ
ไม่พ่อ
ไหนรูปพ่อ รูปพ่อตอนจ่อย ตอนผอมน่ะ
ตอนนาริตะไปกับพ่อ
นั่นจะไปกับพ่อหนูไม่ได้ไปตอนนี้หนูไม่ได้ไปกับพ่อ
ป้าปูไม่ถ่ายเพราะว่าไม่อยากจะให้ซ้ำกันกับพี่บิ๊กไง
หนูไม่ไปกับพ่อ
ถ้าซ้ำกันมันจะ อันขอถ่ายหน่อยนะคะ ขออนุญาตค่ะ
อายิ้มช่วยๆค่ะจึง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 
อวยพรปีใหม่ให้แฟนหน่อยให้แฟนคลับหน่อยพี่บิ๊กเดี๋ยว
จึงจึง จึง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 
ช็อตนี้คือพี่บิ๊กกับนาริตะอวยพรปีใหม่แฟนคลับนะ
ค่ะ
ว่ามาเยี่ยมคุณย่าขอให้แฟนคลับรวยรวยเฮงเฮงปังปัง
ค่ะ
one two three
สวัสดีค่ะขอให้ FC
ปัง
อะไรนะ
รวยรวยเฮงเฮง
รวยค่ะแฮงแฮงนะคะ
ไอ้ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะนาริตะกับผู้ใหญ่บ้านมากราบสวัสดีปีใหม่คุณย่ายายจันที่อุดรธานีจ้า
<laughs> แต่มานั่งข้างบนกับคุณย่าก่อนลูกมานั่งนี่ก่อนเหลนิดเดียว เอาดึงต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 ึงลมพัดตึง เอาพัดตึง พัดตึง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 โอ้มาเต้นโชว์ยาถวดมือนี่
โอ้คู่แข่งใหม่นะเนี่ย
คู่แข่ง ไหน เยินเยอะเยินเยอะเยินเยินได้ยินเอินแน่บ่นอน้องมารอละพี่ชายคนเก่า ฮักสองเฮาอะเพลงอะไรห้อยยาบ่ ห้อยยาบ่ ห้อยยาแม่ลูกผู้ใด มางามบาดใจแท่นอน้องลาห้อยยา
ซุ่มฝรั่งน่ะยังบ่กลับบ่
บ่ฮันกราบ
โอ้พี่บ่แวะหาฝรั่งบ่นี่
ออมแอม บอสเรานั้นไปอยู่นี่อยู่แล้วว่าเขาจะไปปลาจีนไง
ไปน้ำเขาอยู่
บาย เขาไปหวดตะด่วนละ
ก่อนเขาไง
โอ้ยมาดูย่าทวดกินข้าวเลย
ยายทวดอายุยืน
อาหารเย็น ผลไม้
บ้านเย็น มีหลายอย่างอยู่แต่ว่า
อันนี้อาหารบ้างบ่
ใช่
ไหนนำเสนอซิว่าปูเหตุผลอะไรที่ต้องทานมะละกอคะ
เพื่อ ประโยชน์นะมีวิตามินซีแล้วก็
แล้วก็เรื่อง
ระบบขับถ่าย ลำไส้ คือมีประโยชน์ เมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนก็กินโซบะนะจ๊ะ
ว้าวหนูอยากกินมะละกอไหม
บอกไม่ไม่ล่างแล้ว
ชิมปะ หยิบเอา
โอเค มันมีอันใหม่เด้
บ่เป็นหยัง
อีหลาหิวอีหลากินไหมลูก
เพิ่งกินมากค่ะเพิ่งกินไก่ทอดมาค่ะ
โอเค
ให้ป้าปูกินเลยค่ะ ให้คุณย่าทวดกินเลยค่ะ
ค่ะ
บอกให้มันฟังดูๆมันจะลืม
ย่าอะไร
นะ
ย่า จออะไร จออะไร ย่าจัน ย่า
งาน เข้าใจบ่ว่าจะป้าปูจะเก็บบ้านเก็บขยงขยะจังสินะแล้วบัดนี้เอาทั้งรูปอีเอืองทั้งรูปพระทั้งตะปูตอกทั้ง
เห็นย่าทวดไหมน่ะ
ป้าก็เลยต้
เบิ่งมันเก๋ไกลๆดูนั่น
องเช็ดกระเป๋าแล้วพี่บิ๊กจองตั๋วให้ป้าจริงๆนะ
อีก 10 เดือนกระเป๋า <laughs> เช็ดแต่มือเดียวนั่นไปบ่ จอง มันยากดอกมีแต่มือบินได้เท่านั้นแหละหามือบินมาโหลด
จองเลย เดือน10เดือนใดวะตุลาบ่เดี๋ยว เดือน10นี่คือเดือนพฤศจิกาบ่
เมียนพฤศจิกา
พฤศจิไปพฤศจิกาวะคนจิหลายวะ
เดือน11
อันนั้นเดือน10เดือน 10บัตรประชาชนป้าหมดวันเดือน10ไง
เดือน10ตุลา
พี่เข้าใจบ่
ไปเฮ็ดไหมไปเฮ็ดมันแล้ว
ไปเฮ็ดไว้ 7 ปีเทื่อนึง7 ปีแล้วเด้มานี่7 ปีนี้แล้วเด้
มาอยู่แต่ว่าบวกกลับไปเรื่อยอยู่เป็นบ่
ก็ปีไปเทื่อนึงหรือสองเทื่อน่ะแล้วก็โควิดนั่นดิ
สองเทื่อ
ไปก็ไปต่ออันนั้นเด้ไปซื้อ
ก็ไปข้าวเดียวไปอาทิตย์เดียวรู้เลย
ป้าไปเฮ็ดเอกสารป้าไปเฮ็ดอันใบออกนอกประเทศแบบเข้าออกได้หลายเทื่อจังซี้นะโดยบ่ต้องขออนุญาตเราต้อง
มันหมดแล้ว
มืดแล้ว
มันเป็นโควิดนะป้าไปธุระป้าบ่ได้ไปเลย
มืดตื้อ
หมดแล้ว
ก็มืดสิหนูไปทั้งมัน
บิ๊กจะต้องดูเอาวันที่ เดินทางแล้วถูกสุดเพราะว่าเราไม่มี fix อะไรอยู่แล้วแต่ว่าต้องไปอย่าให้มันหมดอายุ
เอาปูกับระบุบ้านมาเลยระบุเดือนเลย
ป้าต้องเบิ่งในพาสปอร์ตในอันนั้นในอัน
ไปไหมไปเที่ยวญี่ปุ่นไหม
ไปกับป้าบ่ล่ะ
ไปญี่ปุ่นไหม ไปญี่ปุ่นกับย่าปูไหม
เมื่อกี้เอ้ยบอกว่าป้าบอกว่า
ไปแยกดีกว่ามันค่อยจะไม่ต้องปวดหัว
ไม่ป้าบอกว่าป้าจะไปญี่ปุ่นมันหันหน้ามายิ้มไหม
หนูไปญี่ปุ่นไหมล่ะเป็นฟูจิซังไหม
จริงๆแล้วเอาคนนี้ไปด้วยได้ไหม ไอ้น้องไปนะไอ้หลานไปน้ำไอ้
ไปได้แต่ว่าต้องให้แม่กับพ่อทำใบอนุญาตออกนอกประเทศ
กับภาษาพ่อกับแม่มันจะไปบ่นั่นล่ะ
ไปได้แต่ว่ามันจะไปถือมัน
ก็ไปกับป้าปูไง
เปิดเทอม มันเปิดเทอมแล้วตุลา เขาเรียนหนังสือ
เรียนหนังสือ
ไปนั่งหนังสือกับไปยักสามมือบอกว่าป้าปูป่วยต้องไปเป็นเพื่อนเผื่อพูดไม่รู้เรื่องกับว่าสิ
ไม่เอา
พ่อปู่เราบ่รู้เรื่อง
ไก่บ่ว่าไปทาเส้นขี้เส้นยาวจังสิป้าปูป่วยต้องไปคุมตัว
เอาเอมา อืมอืมอืม
เอ้า บ่รู้เรื่องไผล่ะบัดนี้เอาน้ำตาลล่ะ
อืมอืมอืม
เอาน้ำตาลไป
แต่ทำงานเขาเป็นนักร้องเขาไปไม่ได้ดอก
โอ้แม่
ไปแล้วจะคล้องงานหนารวดให้มันนั่นรวด ยาทวดนะ บอกยาทวดเอาไปซื้อเบียร์กินนะ ไปนะเร็วนะ
กัดอีกอ่ะ
เร็ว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 ไหนไหนไหน ไหนไหนไหน ไหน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  เอาไปซื้อ บอกแล้วเอาไปซื้อ เบียร์กินนะคะ สาธุจ้า
ของนาริตากับของนาริตาคือเก่าล่ะเด้อนาริตาเอ้ย
บ๊ายบายเดี๋ยวพรุ่งนี้มาหาใหม่ค่ะ เดี๋ยวตัวเกียวมาหาค่ะตัวแหละตัวจีนแหละค่ะตัวเกียวอ่ะ
คิดฮอดโตเกียว
ตัวเกียวกับตัวจีนวันที่เท่าไหร่บ่ายวันที่เท่าไหร่30บ่
บิ๊กมาเบิ่งอันนี้ป้าเนี่ยว่าป้าเป็นบ้าหรือมันเป็นบ้า
เป็นยังล่ะ
เบิ่งดีๆไม่ดูว่าวันที่เท่าไหร่
1 มกรา
แล้วก็ราศีอะไร
ปีสอง
โอ้โหป้าเกือบเมื่อวานนี่ป้าเกือบกูจะได้ไปโรงพยาบาลอีกแล้ว
ปีมาล่วงกันหรอปีนี้กันหรอปีมาล่วงปีนี้
กับเมื่อวานนี่ป้าเบิ่งป้าชะงักกูเป็นบ้าหรือประชาชนเป็นบ้า
เขาเรียกผิดบอก
มันทั้งหมดบ่เบียก
อ๋อมันเป็นปีนักกษัตริย์คือมันนับบัน มันไม่ได้เริ่ม1 มกราไงอะปู่นี่มาโล่งนี่มีอยู่นี่
โอ้ยตกใจ
มาโล่งมันเริ่มไปจะมีหน้าเรื่องอย่างนี้แหละมันเป็นแบบสมัยแบบโบราณแม่นะโบราณแม่
ป้าชะงักกันฮึ